หนูน้อยวาดรูปเสร็จแล้วเธอต้องการกินอะไรล่ะ เธออยากกินแพนเค้กทุกคนทำได้ไหมพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วล่ะพร้อมแล้วล่ะย่าพร้อมแล้วโอ้คุณย่าโอเคไหมคะมีอะไรหักหรือเปล่าเนี่ย เอาล่ะงั้นไปเริ่มกันเลยแป้งของย่าก็พร้อมย่ารู้วิธีทำแพนเค้กที่อร่อยต้องทำยังไง ตอนนี้เรามาทำกองแพนเค้กสำหรับเด็กน้อยกันเถอะ และจากนั้นก็ กลิ่นหอมมากเลย เอาล่ะเรียบร้อย ตอนนี้ก็เพิ่มความหวานลงไปด้วยและหลานรักของย่าต้องชอบมันแน่ๆจะเพิ่มน้ำเชื่อมเมเปิลของโปรดและก็ เนยด้วย ส่วนฉันทำแพนเค้กสีรุ้ง เพราะว่าฉันมีแป้งโดครบทุกสีเลยสุดยอด โอ้ทำไมสีฟ้าไหลไม่ออกล่ะ ทำไมอะ ออกมาสิ โอ้ยแป้งเต็มหน้าฉันเลยอะ ทุกอย่างเรียบร้อยดีไม่ต้องห่วงฉันออกก็เรียบร้อยแล้วทำอาหารต่อกันเลย เอาล่ะนี่คือแพนเค้กชิ้นแรกสมบูรณ์แบบ มีสีรุ้งแล้วจะขาดยูนิคอร์นได้ยังไงใช่แล้วต้องมีมันด้วยทำเสร็จแล้วล่ะคุณย่าคิดว่าไงบ้างคะ สวยงามมาก ฉันไม่เห็นมีสีดำเลย มันอยู่ที่ไหนติงโอ้ แกมาแล้วไปเอาสีดำมาให้ฉันทีขอบคุณเยี่ยมมากหยดลงไปสัก2-3 หยด เท่านี้ก็เรียบร้อย ตอนนี้เราก็ดูดแป้งขึ้นมาด้วยเข็มฉีดยา มันช่วยวาดสะดวกมากขึ้น ตอนนี้ฉันจะวาดแยงแมงมุมและก็แมงมุมที่น่ากลัวมากๆให้ดู น่ารักจังเลย ดูนั่นสิ ตกแต่งจานด้วยเลือดสด โอ้หมายถึงน้ำเชื่อมรสสตรอเบอรี่นะ แล้วก็วางใยแมงมุมและแมงมุมน่ารักของฉันลงไป ผลงานชิ้นเอกของฉัน โอ้ว้าวเวนส์เดย์มันออกมาสยองเออน่ากินนะ น่ากินมากๆใช่ทุกคนพร้อมหรือยังหนูน้อยรีบๆลองตอนที่มันยังร้อนอยู่ แล้วเรามีอะไรกันบ้าง ทุกจานสวยมากเลยโอ้ยนี่มันคือแมงมุมจริงๆงั้นเหรอ แม่จ๋า ไม่อะมันคือแพนเค้ก เวนส์เดย์ทำให้หนูกลัวอีกแล้วอะ แต่ว่าบางทีมันอาจจะอร่อยกว่าที่เห็นกันได้นะ แมงมุมทั้งน่ารักและไม่น่ากลัวสักนิดมันเป็นของกินนะ อร่อยจังแล้วอะไรต่อ โอ้แพนเค้กกับน้ำเชื่อมฉ่ำๆน่ากินจังเลย งั้นมาลองกัน ทั้งอร่อยแล้วก็หวานด้วย ยำยำ แล้วอะไรต่อ โอ้ว้าวมันคือแพนเค้กรูปยูนิคอร์น และใส่รุ้งด้วย โอ้บินสูงๆเลยยูนิคอร์นของฉันแล้วก็บินเข้าปาก มันอร่อยเกินบรรยาย
All right, all right,
และแพนเค้กที่ชนะก็คือ ยูนิคอร์น อินนิดยินดีด้วย ครั้งนี้หนูอยากกินเฟรนช์ฟรายส์ ทำได้ไหมหนูอยากสุดๆเลย หนูน้อยไม่ต้องห่วงนะทุกคนคือมืออาชีพที่มีประสบการณ์ในห้องครัวใช่ไหมคะคุณย่า ใช่แล้ว เอ๊ะนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมาจากไหนกัน อินิดระวังด้วยสิ ย่าเต็มไปด้วยเปลือกมันฝรั่งทั้งตัวเลย อินิดเอ้ยย่ากดไม่ลงหรอกเธอนี่น่ารักจริงๆความสุขของย่าให้ช่วยเหรอก็ได้งั้นรีบดึงออกมาให้ได้อีกนิดเดียวได้แล้ว ขอบคุณค่ะคุณย่าต่อไปฉันจะหั่นมันด้วยมีดแบบพิเศษ ดูสิเป็นชิ้นมันฝรั่งที่สวยมากๆแบบหยักๆนะ ความคิดบ้าๆเข้ามาในหัวฉันอีกแล้วล่ะ ฉันจะทำมันฝรั่งหลากสี มันเจ๋งใช่ไหมะ ฉันได้มันฝรั่งสีรุ้งสุดเจ๋ง หนูน้อยต้องไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนแน่ๆเรียบร้อยใกล้เสร็จแล้วล่ะเหลือแค่ต้องเอาไปทอด ฉันมีกระทะแล้วก็น้ำมันด้วยจากนั้นก็เตา จะก็ไปทอดกันเจ๋งใช่ไหมะ มันง่ายมากจนฉันอยากเป็นเชฟเลยนะเนี่ยแค่ต้องใส่หมวกใช่ปะ มันจะเป็นสีรุ้งไหมนะ ตอนนี้ก็มาเรียงที่จาน มันฝรั่งของฉันพร้อมแล้ว อีนิดเธอเก่งมากเลยมันออกมาดีจริงๆนะย่าจะทอดมันฝรั่งเหมือนกัน แต่ว่าย่าทำมันฝรั่งแบบธรรมดาไม่มีสีนะแต่มันก็อร่อยมากๆแล้วก็กรอบด้วยหยุดกินไม่ได้แน่นอน จากนั้นต้องใส่ซอสมะเขือเทศด้วย อร่อยมาก ส่วนมันฝรั่งของฉันก็สุกแล้วตักใส่จานได้ตอนนี้มาเปลี่ยนสีกัน อ๋อเลอะนิดหน่อยนะ แน่นอนว่าสีดำเหมาะกับฉันมากแต่ฉันไม่พร้อมสำหรับสไตล์ใหม่แบบนี้ เพราะงั้นฉันอยากทำให้มันฝรั่งเป็นสีดำไม่ใช่ตัวเอง เดี๋ยวฉันจะทำมันฝรั่งจากนรกที่ร้อนแรงของจริง ตอนนี้แหละขั้นตอนสุดท้ายแล้ว วอลล่า เธอคงไม่คิดใช่ไหมว่าฉันจะแค่มันฝรั่งสีดำนะ มันชื่อคลาวส์ หนูน้อยมันฝรั่งพร้อมแล้วล่ะ ตอนนี้มันลองกันเลยว้าวเป็นมันฝรั่งที่สวยงามจริงๆส่วนเวนสเดย์ทำให้หนูกลัวอีกแล้วอะ แต่หนูจะไม่กลัวอีกต่อไปมันคือมันฝรั่ง อร่อยสุดๆด้วยหยุดไม่ได้แล้ว แล้วต่อไปคืออะไร โอ้มันคือมันฝรั่งธรรมดากับซอสมะเขือเทศอันนี้ก็ไม่เลวนะ อร่อยมากๆมากๆเลย อร่อยเกินบรรยาย โอ้แต่จานนี้ทำให้หนูสนใจสุดๆ มันคือมันฝรั่งสีรุ้ง หนูเคยเห็นมันแค่ในฝันเท่านั้นนะเนี่ย แล้วฟันก็เปลี่ยนสีด้วย หนูอิ่มแล้วล่ะ แต่ผู้ชนะก็คือมันฝรั่งสีรุ้ง ว้าวอินนิดเธอชนะอีกแล้วล่ะ ยินดีด้วยนะทำได้ดีมาก หนูน้อยเกือบวาดรูปเสร็จแล้ว ครั้งนี้คืออะไรเธออยากกินเบอร์เกอร์ ว้าว ทุกคนพร้อมหรือยัง แน่นอนต้องพร้อมอยู่แล้ว ย่าจะทำเบอร์เกอร์ที่ดีที่สุดในชีวิตของหลานเลย ตอนนี้เราจะปิ้งขนมปัง จากนั้นก็เพิ่มมะเขือเทศที่หั่นเป็นแว่นๆซะก่อนนะ แบบนี้เลย และเนื้อสับด้วยสิ่งที่สำคัญก็คือต้องทอดเนื้อจากเนื้อสับที่ดีเท่านั้น แบบนี้ และหลังจากนั้นก็สามารถเอามาประกอบร่างกันได้ ขนมปังผักสลัดสดๆ เนื้อชุ่มฉ่ำชีส มะเขือเทศและขนมปังอีกชั้นหนึ่ง โอ้เย่ย่าทำเสร็จหมดแล้วล่ะ โอ้ไม่เอานะอีนิดมันแค่แซนด์วิชง่ายๆไม่ต้องมาอ้อนย่าเลย เอาล่ะหนูก็มีไอเดียเหมือนกัน ขนมปังมันธรรมดาเกินไปฉันใช้อะไรที่อร่อยมากกว่านั้น โดนัท จากนั้นราดด้วยน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่หวานๆวัตถุดิบก็คือขนมและขนมเยอะๆ หนูน้อยชอบทุกอย่างที่มีรสหวาน เปรี้ยวและก็อร่อยด้วย ขนมหวานคือสิ่งที่สำคัญที่สุด มันอร่อยมากเลย
All right,
เอาล่ะเหลือแค่เพิ่มมัชเมลโล่ด้วย น่ากิน ทั้งอร่อยและหวานด้วย ฉันยังอยากกินมันเองเลยนะเนี่ย ดูสิ สวยงามมาก พร้อมแล้ว เอาล่ะ ขนมปังดำของฉันพร้อมแล้ว จากนั้นใส่ชีสลงไป เนื้อทอดแดงๆ เราต้องการชีสมากกว่านี้ และก็เลือดด้วย โอ้ ฉันหมายถึงซอสมะเขือเทศนะ ใช่แล้วเยี่ยมมาก และอย่าลืมขั้นตอนสุดท้ายด้วยนะ การตกแต่ง มันฝรั่งทอด มันจะกลายเป็นเลนที่เหมาะสมสำหรับสัตว์ประหลาดของฉันเอง ติงฉันต้องการความช่วยเหลือ
Let's go!
ใช่ ไม่ต้องกลัวหรอก มันไม่กินทุกคนหรอก มันไม่มีปากด้วยซ้ำ เธออยากได้เยลลี่ลูกตาของฉันงั้นเหรอ เน่ ฉันก็อยากกินมันเหมือนกันนะ ขอบใจมากติง ตอนนี้เอาเยลลี่ลูกตามาให้ฉัน มันเหมาะกับเธอมาก แต่ตอนนี้เบอร์เกอร์ของฉันต้องการมากกว่า เบอร์เกอร์ของฉันออกมาน่ารักมาก พร้อมให้ลองแล้ว เบอร์เกอร์ดูน่ากินมาก เริ่มจากอันไหนดีนะ งั้นเริ่มจากสัตว์ประหลาดแล้วกัน อ้ามตลกมากเลย แล้วก็อร่อยมากด้วย และอะไรต่อ อ๋อใช่แล้วเบอร์เกอร์ชิ้นนี้ดูเหมือนที่หนูวาดเลย มันต้องอร่อยแน่นอน งั้นมาลองกัน เอ๊ะ มันหัวหอมนะใครที่แยง ไม่ล่ะหนูไม่อยากลองอีกแล้วคุณย่าหนูไม่ชอบกินหัวหอม เอาล่ะยังเหลืออันที่สดใสที่สุดอยู่ มันคือเบอร์เกอร์หวานๆจากอีนิดงั้นเหรอมีมัชเมลโล่ด้วยไม่เลวเลยทั้งหวานและอร่อยหนูเลือกไม่ได้งั้นมานับกัน และผู้ชนะคือจานนี้ แถมยังมีเยลลี่ลูกตาด้วยแบบนี้ชนะใสๆเวนส์เดย์ยินดีด้วยนะมันทำให้เธอดีใจใช่ไหม โอ้ว้าวเร็วเข้าเวนส์เดย์ยิ้มให้กว้างกว่านี้สิยิงฟันเลยไม่เหรอช่างเถอะที่มีรอยยิ้มที่สวยมากนะ หนูอยากดื่มโกโก้ทุกคนทำได้ไหม ทุกคนพร้อมหรือยังหวังทุกคนจะทำได้นะใครจะเริ่มเป็นคนแรกล่ะ เร็วเข้า ตอนนี้อยากจะผสมผงโกโก้กับนมในหม้อมันจะออกมาเป็นโกโก้ที่อร่อยที่สุดเลย มาเพิ่มช็อกโกแลตแท่งกันด้วยนะ เครื่องดื่มช็อกโกแลตแสนอร่อย และโกโก้ต้องดื่มจากแก้วที่มีหน้าของคุณย่าอยู่เท่านั้น ดีขึ้นเยอะเพื่อให้ทุกคนได้รู้ว่าใครเป็นที่หนึ่งที่นี่ คุณย่าเก่งที่สุดเลยค่ะแต่ของฉันก็ไม่แพ้กันโกโก้นะ ฉันเจอช็อกโกแลตที่อร่อยมากด้วยตอนนี้เติมน้ำตาลลงไปในหม้อ ใช่ค่ะแค่นิดเดียว นิดเดียวนะ
Okay.
โอ้มันหกนะคะ และตอนนี้ก็นม เอ้ยทำหกซะแล้ว แต่ว่ายังเหลือพอสำหรับโกโก้อยู่บ้าง
Okay.
เอาล่ะต่อไป สีขาวน่าเบื่อต้องเติมสีฟ้าให้เหมือนท้องฟ้าด้วย ดูสิสวยจังเลย แล้วก็ครีมสีเหลืองจะมีประโยชน์ ตอนนี้เราจะวาดมันที่ปากแก้วและอย่าลืม sprinkle สีสันสดใสด้วยนะ จากนั้นก็เทโกโก้สีฟ้าของเราลงไป เจ๋งใช่ไหมะฉันคิดว่ามันสุดยอดมากเลย หนูน้อยต้องดีใจแน่นอน หวานกว่านี้แต่ตกแต่งอีกนิดหน่อย เธอชอบมันไหม สวยงามมาก ฉันทำเสร็จแล้ว เต็งเธอเห็นสีน้ำแสบตานั่นไหม ทำไมฉันต้องมาอยู่ร่วมกับคนพวกนี้ด้วย ฉันคิดว่าเธอคงรู้ว่าฉันจะทำโกโก้แบบไหนนะ เทโกโก้สุดเข้มข้นลงในแก้วโป๊ด แล้วก็เพิ่มเครื่องประดับและหนอนที่น่ากลัว มันก็แค่เยลลี่นะ ไม่ต้องกลัวหรอก พร้อมแล้ว ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วงั้นเรามาเริ่มกันเลยหนูน้อยเธอพร้อมหรือยัง ใช่แล้วหนูพร้อมเสมอ ทุกแก้วดูน่าอร่อยมากโกโก้แก้วนี้สดใสสุดๆอีนี่เป็นคนทำมันอย่างแน่นอน อร่อยจังเลย อ๋อและอันนี้คือคุณย่าที่รักของหนู โกโก้ของคุณย่าอร่อยเสมอเลย โอ้เวนส์เดย์อีกแล้ว กะโหลกที่เธอชอบ งั้นมาลองกัน ทั้งเยลลี่และโกโก้อร่อยมากเลย
Okay.
แต่หนูต้องเลือกแก้วนึงนะสิ งั้นหนูเลือกแก้วนี้ อีนิดสวัสดีทุกคนเรามี challenge ทำอาหารครั้งใหม่มาดูกันว่าหนูน้อยฟีบี้ต้องการอะไร ต้องอย่างนี้สิเธอต้องการเครื่องดื่ม ทำได้ ก่อนอื่นต้องเทนมในเครื่องปั่นจากนั้นก็เพิ่มไอศครีมช็อกโกแลตหนึ่งลูก เยี่ยมมากและนี่คือวัตถุดิบที่น่าสนใจที่สุดถ่านสีดำ มันจะช่วยให้ฉันสามารถทำโกโก้ที่มืดมนที่สุดในโลกได้ทั้งใต้พิภพด้วย ถ่านมันอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ ตอนนี้ก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ว้าวเป็นโทนสีดำที่สวยงามปิ๊งเอาแก้วมา เยี่ยม เทโกโก้จากนั้นก็บีบวิปครีม มันจะออกมาอร่อยเกินบรรยาย ต้องเพิ่มเยลลี่แมงมุมด้วย พร้อมแล้ว เวนส์เดย์ไอเดียสีดำของเธอมันแปลกเสมอเลย เดี๋ยวฉันแสดงโกโก้ที่สมบูรณ์แบบของฉันให้ดูเนอะฉันต้องการน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่ฉันชอบมันมาก เทน้ำเชื่อมใส่จาน จากนั้นก็จุ่มลงไปในแก้ว ต่อไปก็ไอศครีมสีแดงเหมือนตาของฉันและนมอีกเยอะๆใส่ทุกอย่างลงไปในเครื่องปั่นและก็ปั่นให้เข้ากัน ฉันต้องการน้ำแข็งรูปกระดูกด้วย มันมีเยอะมาก เทเครื่องดื่มใส่แก้ว เท่านี้ก็เรียบร้อย เสียบหลอดแล้วก็ชิมได้ ฉันไม่ได้คิดอะไรเลยสมองฉันไม่แล่นตอนท้องว่าง โอ้กระดูกอันนี้ดูคล้ายกับคนที่ฉันเพิ่งกินมา ฮะ ขอลูกตา เอาล่ะใส่ทั้งหมดลงไปในแก้วตอนนี้ก็ต้องการน้ำอัดลม ต้องเปิดฝาก่อน มันเปิดไม่ได้ เปิดเซ เอามาให้ฉันช่วย ขอบคุณ เทน้ำอัดลมใส่แก้วที่มีลูกตา เมียวเมียวอร่อย เปิดกระป๋องได้เอ้ย สนุกจังพวกเธอก็สนุกเหมือนกันใช่ไหม มันเลอะนิดหน่อย โอ้โทษที ตอนนี้ก็เหลือแค่เพิ่มไอศครีมหนึ่งลูก ทุกอย่างก็เรียบร้อยพอใจจังเลย
Come on!
ลองได้ เครื่องดื่มพวกแก้วดูเจ๋งจังเลยหนูอยากลองแก้วนี้ก่อน
What?
ทำไมแก้วนี้ถึงมีเยลลี่ลูกตาเยอะขนาดนี้เนี่ยแปลกจัง งั้นก็มาลองกัน มันคือไอศครีม รสมะนาวด้วย เยลลี่ลูกตาก็อร่อยมาก และน้ำก็อร่อยสุดๆเจ๋งอ่ะ หนูกินหมดแก้วแล้ว เจ๋งมากๆและอะไรเนี่ย แมงมุมดูน่ารักจังเลย มาลองน้ำกันดีกว่า เอ้ยน่าขยะแขยง มันเหมือนทำมาจากถ่านเลยลิ้นก็ดำด้วยแย่ที่สุดหนูไม่ชอบ และนี่คืออะไร โอ้ว้าวดูเจ๋งจัง อยากลองแล้ว อร่อยอ่ะแล้วอะไรอยู่ในแก้วเนี่ย อ๋อมันคือน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่นะ เอาล่ะต้องเลือกผู้ชนะแล้ว หนูขอเลือกซอมบี้ อะไรนะฉันชนะสุดยอด มากอดกัน และครั้งนี้เราต้องทำอะไร ฟีบี้ตัดสินใจหรือยังนะ ใช่แล้วมันคือเบอร์เกอร์เจ๋งอะ เลือกได้ดีเดี๋ยวฉันจะทำเบอร์เกอร์ที่อร่อยที่สุดที่เป็นสูตรเด็ดของฉันเองขนมปังมันห่วยแต่สีแดงของฉันสิดูน่าทึ่งมากว่าไหม มันก็ ฉันต้องหาอะไรที่อยู่ใต้โต๊ะโอ้ที่นี่ขยะเยอะมาก นี่คืออะไรเปลือกกล้วยฉันไม่ต้องการ ฉันต้องการขนมปังฉันเจอมันแล้วมันเหมาะกับฉันมาก ดูสิฉันเจอขนมปังที่ฉันต้องการมันอยู่ใต้โต๊ะ มันน่าขยะแขยง ไม่มันคือสิ่งที่ฉันต้องการ มาหั่นผักสักนิดหน่อย ฉันลืมวิธีใช้มีดไปแล้วแต่มันสนุกจังเลยแบบนี้ ซอมบี้หยุดนะ แต่ทำต่อเถอะแต่ทำให้ฉันนึกไอเดียดีๆได้ฉันเอาผักสลัดมาทำเบอร์เกอร์ตอนนี้ก็มาทำเนื้อย่างกัน เยี่ยมมากมันออกมาสมบูรณ์แบบ วางบนเบอร์เกอร์ต่อไปก็เพิ่มมะเขือเทศสดๆดีจังที่ฉันมีกรงเล็บที่แหลมคมที่สามารถอะไรก็ได้ที่ฉันต้องการและชีสก็เป็นรูปฟันแหลมๆด้วย แล้ววางไปที่ขนมปัง วางลงไปเลย จากนั้นก็ด้านบนจะเป็น พริกสีแดงเป็นเขา แล้วก็มีดวงตา เบอร์เกอร์แวมไพร์สดสมบูรณ์แบบพร้อมแล้ว นั่นมันน่าขันฉันแสดงให้ดูว่าเบอร์เกอร์จริงๆต้องเป็นยังไงฉันต้องการสิ่งประดิษฐ์ล่าสุดของฉันเครื่องสร้างกระแสไฟฟ้า กระแสไฟฟ้าจากเครื่องนี้ช่วยให้ฉันฟื้นคืนชีพทุกสิ่งได้ โอ้หมายถึงทำเนื้อให้สุกนะ เราแค่ต้องการใส่ไฟฟ้าแรงๆโอ้เย่มันได้ผลฮ่าทั้งทรงพลังแล้วก็เจ๋งสุดๆเนื้อของฉันสุกในไม่กี่วินาที ต่อไปเราต้องการขนมปัง และมันต้องเป็นสีดำใส่ผักกาดหอม จากนั้นก็ใส่เนื้อ ชีส และมะเขือเทศ ต่อไปก็พริกหยวกที่เราต้องทำให้เป็นฟันแหลมๆพร้อมแล้ว ตอนนี้ฉันต้องการเฟรนช์ฟรายทำไมน่ะเหรอฉันสามารถใช้มันทำเป็นขาเบอร์เกอร์ของฉันได้ไงล่ะแต่ต้องเป็นสีดำก่อน เยี่ยมมาก สุดท้ายดวงตาสีแดงสุดหลอน มันดูสยองขวัญใช่ไหมะ เรียบร้อย โอ้โหทุกคนทำเสร็จแล้วอีกแล้ว ฉันต้องการขยะ ต้องอย่างนี้สิ ฉันเจอของที่อร่อยมากๆ มันคือไวรัส มันคือสิ่งที่ทำให้ฉันกลายเป็นซอมบี้ ฉันหวังว่าหนูน้อยฟีบี้จะกลายเป็นเหมือนฉันเมื่อลองเบอร์เกอร์ไวรัสอันนี้ ใส่มือฉันแทนชิ้นเนื้อ แล้วก็ราดไวรัสให้ทั่ว พร้อมแล้ว
Come on!
ว้าว เบอร์เกอร์ดูน่าสนใจทั้งนั้นเลย แต่หนูยังรอนี้ก่อน มันดูน่ารัก มาลองกันเลย อร่อยอ่ะ แล้วนี่คืออะไร เฟรนช์ฟรายเหรอ อร่อย
Okay.
สุดยอด มาลองเบอร์เกอร์กันเถอะ วิเศษไปเลย หนูชอบมากๆเวนส์เดย์เก่งนะ แน่นอน แล้วนี่คืออะไร ซอมบี้คงพยายามแล้ว งั้นก็ต้องลองสักหน่อย
Uh-oh!
โอ้ย มือยังมีชีวิตอยู่ ออกไปนะ อะไรดูเหมือนว่าเธอจะไม่ชอบเบอร์เกอร์ของฉัน เมื่อกี้น่ากลัวมาก และหนูขอเลือกเวนส์เดย์เป็นผู้ชนะ ฉันรู้อยู่แล้วไม่เคยเทียบฉันได้ อยากรู้จังว่าครั้งนี้ฟีบี้อยากกินอะไร โอ้ มันคือแพนเค้ก ง่ายมากๆทุกคนลงมือเลย ฉันว่าไม่มีอะไรยากมากหรอก เริ่มเลย ฉันเลือกแล้วจะวาดแป้งแพนเค้กเป็นอะไรดี แมงป่องสัตว์เลี้ยงน่ารักตัวน้อยของฉันอย่าดูนะ เริ่มมากันดีกว่า ฉันนึกไอเดียเจ๋งๆได้ ฉันจะทำแพนเค้กเป็นรูปค้างคาว พวกมันน่ารักมากๆ ฟีบี้ต้องชอบแน่ๆ แค่ต้องวาดตามแบบค้างคาวเป๊ะๆเท่านั้น เรียบร้อย ตอนนี้แกก็บินไปได้ ลาก่อน มาทำค้างคาวเพิ่มอีก 2-3 ตัวดีกว่า ทุกอย่างจะเสร็จในไม่ช้า โอ้ค้างคาว ฉันก็อยากกินมันเป็นอาหารเช้า ฉันจะทำอะไรดีนะ จริงด้วย ในนี้ฉันมีสมองของคนที่น่าสนใจมากมาย ตอนนี้ฉันจะกินสมองของศิลปินเพื่อวาดแพนเค้กที่อร่อยที่สุด สมองที่เน่าเปื่อยของฉันเอาออกไปก่อน ตอนนี้ฉันต้องการสมองอันนี้ หวังมันจะได้ผล ปิดฝา เกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของฉัน ฉันรู้สึกเหม็นเขียว ไม่เป็นไร เราจะแก้ไขทุกอย่าง ฉันต้องวาดรูปแพนเค้ก ตอนนี้มาสร้างผลงานชิ้นเอกกัน มันออกมาสวยงามอย่างไม่น่าเชื่อ ต้องประกอบทุกอย่างเข้าด้วยกัน และนี่คือผลงานชิ้นโบแดง โอ้ต้องอย่างนี้สิงานของซอมบี้เก่งจริงๆ เจ๋งมากได้เวลาเอาค้างคาวออกมาแล้ว แล้วก็มาทำเป็นแซนด์วิชแพนเค้กแสนอร่อย เพิ่มวิปครีมเล็กน้อย แล้วก็ปิดด้วยแพนเค้ก มันดูน่าอร่อยจริงๆ จากนั้นก็ราดน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่ให้ทั่ว เรียบร้อย โอ้ฉันมีไอเดียแล้ว ฉันอยากทำให้ซอมบี้กลัว ฉันจะดื่มเลือดของนาย ถ้ามันทำมาจากน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่นะฉันเสร็จแล้ว จริงวะ ไม่เลวแพนเค้กของฉันก็พร้อมแล้ว ได้เวลาที่ฉันต้องประกอบแมงป่องของฉันแล้ว แค่ตั้งทุกส่วนมาประกอบกัน แล้วเราก็ได้แมงป่อง สมบูรณ์แบบฟีบี้ต้องชอบมันแน่ๆฉันรู้สึกจะกระจี้จมูกชื่อ มันเต็มไปด้วยน้ำมูกทำไงดี กินแพนเค้กอย่างนี้แล้วกัน
1, 2, 3.
หนูจะหลับตาเลือก งั้นเป็นจานนี้ แล้วนี่คืออะไรอ่ะ มันดูเมือกๆน้ำเชื่อมหรือเปล่านะ ไม่อะมันคือน้ำมูกน่าขยะแขยงแล้วเวนส์เดย์ทำอะไรมา แมงป่องน่ารักจังเลย มาลองกันดีกว่า ก็งั้นๆน่ะ แล้วของแวมไพร์ล่ะ โอ้โห มันคือค้างคาวตัวน้อยๆเจ๋งจังเลย บินได้ด้วยดูสิ ลาลาลา โอ้อร่อยมาก หนูชอบนะ หนูอยากกินมากกว่านี้ มันวิเศษไปเลย หนูตัดสินใจแล้วแวมไพร์ชนะ โอ้เย่นี่เป็นชัยชนะครั้งแรกของฉัน ขอบคุณคุณหนูฟีบี้